เพิ่งไปยกเลิกมาวันที่ 10 เมษายน 68 เขาบอกว่าสูตรคำนวณใหม่ต้องรอ เขาใช้จริงๆ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ค่ะ ต้องผ่านขั้นตอนหลายอย่าง แต่ TikTok บอกว่าได้ ขออนุญาตตอบก่อนนะเจ้าค่ะ ตัวสูตรคำนวณบำนาญใหม่เป็นยังไง แล้วจะใช้ได้เมื่อไหร่นะคงเป็นคำถามที่คุณเบญจวรรณพวงแดงอยากทราบนะต้องตอบก่อนว่าการแก้กฎหมายในระดับนี้เนาะก็คือระดับกฎกระทรวงนะคนที่มีอำนาจสูงสุดนะตามพระราชบัญญัติประกันสังคมนะก็คือตัวเจ้ากระทรวงนั่นเองนะคนปัจจุบันก็คือนายพิพัฒน์รัชกิจประการนะเป็นผู้มีอำนาจลงนามนะในกฎกระทรวงนี้นะการแก้ไขกฎกระทรวงนี้มีขั้นตอนพอสมควรนะก็คือกฎกระทรวงนี้นะจะต้องผ่านขั้นตอนต่างๆเนาะในที่ผ่านมานะเป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะของตัวกฎกระทรวงของกฎหมายประกันสังคมเนาะอันนี้น่าจะเป็นกฎกระทรวงว่าด้วยการจ่ายเงินผลประโยชน์นะของตัวเงินบำนาญชราภาพนะก็มีอยู่หลายฉบับเนาะก็ฉบับนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าถูกเสนอนะจากตัวของคณะก้าวหน้านะซึ่งเขาก็พูดมาว่าโอ้ประมาณ3เดือนได้นะจริงไหมนะตอบว่าไม่น่าจะใช่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่หมออธิบายนิดนึงนะก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนแล้วนะก็ต้องตอบว่าตัวกฎกระทรวงนี้นะผ่านเนาะในอนุกรรมการนะที่ตัวคณะก้าวหน้านะน่าจะเป็นประธานอยู่นะเสนอผ่านเนาะตัวบอร์ดประกันสังคมนะก็คือตัวคณะกรรมการประกันสังคมแล้วเนาะเมื่อวันที่11มีนาคม2568นะแล้วก็ตัวบอร์ดก็ออกมติมาว่ารับหลักการบังคับเลยไหมตอบว่ายังนะเขายังต้องทำอะไรเจ้าครับเขายังอาจจะต้องเนาะไปทำการประชาพิจารณ์เนาะซึ่งเข้าใจว่าจะทำในเดือนเมษายนนี้แต่ยังไม่เห็นเจ้าค่ะนะเมื่อเมษายนนี้ไม่ทำเนาะก็เลยไม่รู้เลยพฤษภาจะทำไหมได้ยินข่าวมาล่าสุดนะก่อนสงกรานต์นะว่าตัวของ ประกันสังคมนะได้มีการส่งเรื่องนี้ไปที่ ดร.อนุสรณ์ธรรมใจนะซึ่งเขาเป็นประธานนะตัวองค์กรอิสระองค์กรส่วนตัวของเขาเองนะ ที่ชื่อว่า TDRI นะให้ไปศึกษาอีกรอบหนึ่งซึ่งเดี๋ยวก็ต้องฟังข่าวอ่ะสรุปแล้ว ยังไงต่อก็คือน่าจะมีการทำประชาพิจารณ์เมื่อประชาพิจารณ์เสร็จแล้วเนาะก็รวบรวมผลของประชาพิจารณ์ นะก็คงจะกลับเข้าไปในบอร์ดไหมหรือว่าจะส่งต่อไปที่กระทรวงแรงงานนะกระทรวงแรงงานเห็นดีด้วยไหมเห็นชอบด้วยไหมนะเพราะถ้ากระทรวงแรงงานไม่เห็นดีด้วยไม่เห็นชอบด้วยก็คือคุณพิพัฒน์รัชกิจประการ นะถ้าเขาไม่เห็นดีด้วย นะมันก็อาจจะถูกตีกลับไปที่นะตัวบอร์ดแต่ถ้าเขาเห็นดีด้วยเขาก็อาจจะส่ง นะตัว ร่างกฎกระทรวงนี้นะฮะเข้าไปนะเขาเซ็นเลยได้ไหมไม่ได้ธรรมเนียมปฏิบัติก็คือเขามักจะนะส่งนะไปที่ครม.นะให้คณะรัฐมนตรีนะมีมตินะ เห็นชอบด้วย นะมีมติเห็นด้วยนะเขาถึงจะเอามานะลงนามแล้วก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแต่ถามว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้ไหมสำหรับพี่หมอเองเนาะไม่รู้ว่าคุณแต่ละคนเป็นยังไงนะถ้าเขาเปิดประชาพิจารณ์พี่หมอมีความคิดเห็นไม่เห็นด้วยนะจะไปทำว่าไม่เห็นชอบนะถ้ามันผ่านมาจริงนะพี่หมอก็คงจะต้องทำหนังสือนะไปที่เจ้ากระทรวงนะอย่าให้เขาเสนอสูตรนี้ให้เขาตีกลับไปที่ตัวบอร์ดประกันสังคมนะแต่ถ้าเจ้ากระทรวงมีมติ ที่จะส่งนะมีความคิดเห็นที่จะส่งเข้าครม.พี่หมอก็จะทำหนังสือ ไปทักท้วงที่คณะรัฐมนตรีแล้วถ้าคณะรัฐมนตรีมีมติออกมานะเห็นชอบด้วยนะพี่หมอก็จะนะ รอนะรอเขาประกาศในราชกิจจานุเบกษา นะพี่หมอก็จะทำการเนาะไป ยื่นนะฟ้องศาลปกครองนะเพื่อเพิกถอนกฎกระทรวงฉบับนี้นะคุณเบญจวรรณคิดว่ามันจะได้บังคับใช้ไหมเจ้าคะนะเพื่อนๆคิดว่าไงนะถ้าเห็นว่ามันบังคับใช้ได้เนาะ ช่วยกันนะพิมพ์ว่านะ บังคับใช้ได้นะแต่ถ้าคิดว่ามันจะบังคับใช้ไม่ได้นะพิมพ์คำว่า ไม่เอาสูตร care เจ้าค่ะนะแล้วก็แชร์อันนี้ออกไปนะเพื่อส่งไปยังเพื่อนๆของคุณนะว่า เพื่อนๆคุณมีความคิดเห็นต่อกฎกระทรวงนี้ยังไงนะกฎกระทรวงนะสูตรบำนาญชราภาพใหม่นี้นะมันจะนะ เกิดขึ้นจริงหรือไม่นะเจ้าค่ะขึ้นอยู่กับพวกเราทุกคนเจ้าค่ะ